สวัสดีครับเราก็ยังอยู่กันที่พนมเปญนะครับประเทศกัมพูชานะครับวันก่อนเรามาถ่ายปีใหม่กัมพูชาให้ดูนะครับว่าเขาจัดงานกันไปถึงไหนนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ งานที่วัดพนมนะฮะงานปีใหม่กัมพูชา เราไปดูกันเราไปอัปเดตกันนะครับ ก็ซุ้มต่างๆนะครับมากมาย วันนี้นะครับเอาพญานาคออกไปแล้ว ก็งงๆอยู่ว่าทำไมเอาพญานาคออกไปแล้วนะครับนี่พญานาคหายไปแล้ว ก็กลายเป็นงูทองแทนก็งงดีครับนี่งูทองนะครับพญานาค วันนั้นนะครับที่เรามาก็จะเป็นพญานาคนะครับตรงนี้ พญานาคออกไปเรียบร้อย ตรงนี้กลายเป็นงูทอง เรามาอัปเดตกันนะครับวันที่11นะครับโคตรร้อน ไปดูกัน ว่าเขาจัดงานอะไรกันไปถึงไหนแล้ว วันนั้นที่เราบอกว่าดอกอะไรนะดอกบัวใช่ไหมไม่ใช่ดอกบัวนะครับ เป็นดอกลำดวนนะ นี่จัดงานกันมาถึงขนาดนี้แล้ว โอ้สุดยอดครับ เราก็พามาดูนะครับ คนเยอะเลย นี่ครับ ดอกลำดวนนะ วันนั้นที่เห็นทำกันอยู่นะครับ ก็ประดับด้วยดอกลำดวน นี่เป็นหน้าวัดนะครับ หน้าวัดพนม เรือที่วันนั้นทำก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ ลองเดินมาตรงนี้มั่ง ตรงนี้น่าจะเป็นซุ้มขายของนะครับอยู่ทางซ้ายมือ นี่ซุ้มขายของ งานเทศกาล ปีใหม่กัมพูชานะครับ ด้านนู้นก็ตั้งซุ้มนะครับจะเป็นของขาย ปีนี้นะครับ ทางรัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยบอกว่า จัดงาน อย่างยิ่งใหญ่นะเราไม่ได้พูดเองนะครับ เดี๋ยวก็หาว่าแอดมั่วอีก นี่ พามาให้ดูกันเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นซุ้มต่างๆนะ เนี่ย ซุ้ม ตรงนี้เป็นข้างวัดนะครับ น่าจะเป็นซุ้มขายของ นี่เดี๋ยวเราจะลองมากินขนมอันนี้ เขาบอกอร่อย Hello this one yeah ก็ราคาประมาณ 2,000 2,000 ก็ 20 บาทนะครับ ราคา 20 บาท นี่จะใส่มะพร้าวนะครับ แล้วก็ใส่ แตงเมที่เป็น น้ำตาลที่เป็น น้ำตาลหวานนะครับโรย ด้วยนมหน่อย แล้วก็ใส่งาเข้าไป กรอบครับ ต้องกินตอนนี้นะครับ อย่าให้ แป้งละลายนะครับ ถ้าแป้งละลายนี่เฮ้ยถ้าน้ำตาลละลายนี่คือแบบ ไม่อร่อยนะ อร่อยมาก ตรงนี้เป็นซุ้มขายของนะ งานจะเริ่มวันที่ 13 หรือ 14 ประมาณเนี้ย จำไม่ได้ละ นี่เป็นน้ำอ้อยนะครับ Hello this one how much
3000 រៀល
โอ้ น้ำอ้อยที่ราคา 30 บาทนะครับ
អរគុណ
คุณ น้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อยต้องที่นี่เลยนะ กัมพูชานี่คือแบบ ทำน้ำอ้อยได้อร่อยมากนะครับ สดๆ โอ้โห ใช้ได้ ราคา 30 บาทนะครับ เอาพญานาคออกไปแล้ว เอางูมาแทน งูทอง นี่ดอกลำดวน มาครับพาไปดูเรื่อยๆว่าเขาทำไปถึงไหนแล้ว สถานการณ์นะครับ จัดงานปีใหม่กัมพูชานะครับ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับเขาบอกว่า เป็นงานปีใหม่เนี่ย แต่ใคร จะเรียกให้เหมือนบ้านเราก็แล้วแต่นะ นี่เลยนะครับ ก็พามาดู ตรงนี้น่าจะเป็นซุ้มน่าจะมีการแสดงอะไรตรงนี้นะ ทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่างานนี้จะยิ่งใหญ่เรานะครับเราไม่ได้พูดเองนะครับรัฐบาล กัมพูชาบอกมานะครับว่างานยิ่งใหญ่มากนะครับปีนี้ ที่ วัดพนมนะครับตรงนี้น่าจะเป็นการแสดงแต่ไม่รู้แสดงอะไร ครับ ทางข้างวัดก็จะจัดเป็นซุ้มนะครับ โอ้โหตรงนี้ เหมือนงานวัดเลยอ่ะ ตรงนี้ก็คืออะไรไม่รู้ นี่คือไม่รู้อะไร อ๋อเมื่อกี้ข้างหลังนะครับ มงกุฎนะ นี่ไปข้างหน้าโอ้โหแดดร้อนมากหมวกก็ไม่ได้เอามา รองเท้าก็ใส่รองเท้าวิแตะมาเลยวันนี้ งาน ปีใหม่กัมพูชานะครับ ครับแสดงโขนเหรอ แต่ก็ดูแล้วก็ใหญ่กว่าปีที่แล้วนะครับเพราะว่าปีที่แล้วนะดูแล้วไม่มีอะไรนะฮะ น้อยมาก ปีนี้ก็ดูแบบ ยิ่งใหญ่กว่านะ แอดก็พามาอัปเดตนะครับ ก็ดูกันไป ตรงนี้ด้านหน้าวัดนะ ร้อนมาก ไปครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ